สวัสดีค่ะจากแอนลิซ่านะคะ วันนี้แอนจะพามาดูรูปที่แอนถ่ายไว้ในงานเปิดตัวของ Honda eHEV คันนี้นะคะ แล้วก็จะลงคลิปที่แอนไลฟ์สดคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ในใต้ช่องความคิดเห็นของคลิปนี้นะคะ City eHEV นะคะจะเป็น New Grade ของ City RS ค่ะ ราคารถอยู่ที่ 839,000 บาทสำหรับคันนี้เป็นสีขาวแพลทินัมมุกนะคะ ราคารถจะเพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทเป็น 849,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร พละกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ 98 แรงม้า ส่วนแรงม้าของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 109 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรนะคะ ประหยัดน้ำมัน 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ตอนนี้รถตัวจริงนะคะ มาที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสีน้ำเงิน เป็นรถทดลองขับ รถ test drive นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนจะมารีวิว และอธิบายการใช้งานของรถทุกจุดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกรอบคันให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นว่ารถรุ่นนี้นะคะ จัดเพิ่มจัดเต็มอะไรมาบ้าง มีระบบ Honda Sensing เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ที่แอนใช้เป็นประจำเลยสำหรับ Honda Sensing เนี่ยแอนชอบตัวระบบ LCAS กับตัว ACC นะคะ LCAS ก็คือเป็นตัวระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับความเร็วตามคันข้างหน้าด้วยนะคะ ก็คือเขาจะถ้าใช้ 2 ระบบเนี้ยเขาจะแบบประคองรถให้เราอยู่ในเลน แล้วก็เราไม่ต้องแตะคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะคะ เขาจะไปตามคันข้างหน้า ข้างหน้าเบาเขาก็จะเบาให้ ข้างหน้าเร่งความเร็ว เราก็จะเร่งความเร็วตาม แต่ความเร็วตรงเนี้ยเขาจะตั้งเท่าที่เราตั้งไว้นะคะ เช่น เราตั้งไว้ที่ 140 เขาจะวิ่งแค่ 140 ตามที่เราตั้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย